ยังไม่ค้นพบความจริงนี้เรายังต้องดำเนินชีวิตอยู่ชีวิตเราต้องดำเนินไปในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมและสังคม เราจะอยู่อย่างไรให้ดีที่สุด อันนี้วิทยาศาสตร์จะไม่มีคำตอบเพราะว่า เน้นขอบเขตของตนอยู่ที่การแสวงหาความจริง เพราะฉะนั้นตอนที่ว่ายังไม่พบความจริงยังไม่รู้ความจริงว่าอะไรแน่นอนนี้ เราจะต้องดำเนินชีวิตของเราให้ดีงามที่สุดตอนนี้คือเจตคติแบบพุทธที่ก้าวเข้ามาสู่การดำเนินชีวิตด้วยว่าในขณะที่เราแสวงหาความจริงแม้เรายังไม่รู้ความจริงหรือในชีวิตของแต่ละคนนี้ก็รู้ความจริงไม่เท่ากัน บางคนอาจจะรู้ความจริงมากมายแล้วอาจจะบอกว่ารู้ความจริงถึงที่สุดแต่คนจำนวนมากเขายังไม่รู้ความจริงนั้นแต่คนที่ยังไม่รู้ความจริงก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เช่นเดียวกันแล้วในเมื่อเขายังไม่รู้ความจริงนั้นเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไรอันนี้คือตอนที่เจตคติแบบพุทธเนี่ยจะให้คำตอบแก่เรา เจตคติแบบพุทธให้คำตอบในการดำเนินชีวิตอย่างไรการนำเจตคติแบบมองอะไรตามเหตุปัจจัยมาใช้ก็เช่นว่าเมื่อเราจะทำอะไรดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ มนุษย์นี้ อยู่โดยการที่ว่า มุ่งหวังผลสำเร็จมุ่งหวังสิ่งที่เป็นผลเป็นสิ่งที่ดีงามที่ชีวิตต้องการ อันนี้สิ่งที่ชีวิตต้องการที่เป็นผลนี้จะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้คือปัญหา นะอันนี้มนุษย์จำนวนหนึ่ง แม้แต่ว่าในวิวัฒนาการของศาสนาก็จะเกิดขึ้นทำนองนี้คือว่าเมื่อต้องการผล ที่ประสงค์จะทำยังไงเมื่อตนเองทำไม่ได้ก็คิดว่ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังโดนบันดาลเช่นเทพเจ้าเป็นต้น แล้วแม้แต่ผลร้ายที่ไม่ต้องการเพศภัยอันตรายต่างๆเกิดขึ้นก็นึกว่า มีสิ่งที่มีอำนาจโดนบันดาลอยู่เพราะตัวเองไม่รู้ไม่เข้าใจทำอะไรไม่ได้ก็จะทำยังไงเมื่อเชื่อในอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ก็มีวิธีการที่ว่าอ๋อเมื่อมีเทพเจ้าเราก็จะต้อง อ้อนวอน ขอให้ดลบันดาลให้เราถ้าเป็นภัยอันตรายก็ขอให้ยกเว้นให้ช่วยให้รอดปลอดภัยถ้าเป็นสิ่งที่ดีงามต้องการยังไม่ได้ก็ขอให้เทพเจ้านั้นได้ช่วยดลบันดาล ให้แก่ตนด้วยให้รางวัลแก่ตนอันนี้ก็เป็นวิธีการของมนุษย์ในยุคที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ไม่สอดคล้องกับเจตคติแบบวิทยาศาสตร์และก็ไม่สอดคล้องกับเจตคติพุทธศาสนา พุทธศาสนาถือว่าจะต้องมองสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัย เมื่อเราต้องการผลที่กระทำผลนี้จะเกิดจากเหตุ เมื่อสิ่งนั้นเป็นผลที่เราต้องการมนุษย์ก็จะต้องกระทำเหตุของมันเพราะฉะนั้น เราจะหวังผลสำเร็จด้วยการต้องกระทำเมื่อเราต้องการอะไรก็ต้องกระทำตามเหตุตามปัจจัยของมันอันนี้ก็คือท่าทีหรือเจตคติแบบพุทธที่นำมาสู่การดำเนินชีวิตก็คือการที่ว่า จะดำเนินชีวิตโดยที่ว่าสร้างผลสำเร็จที่ต้องการด้วยการลงมือทำด้วยความเพียรพยายามอันนี้คือหลักของการพึ่งตนและหลักของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยและหลักที่เราเรียกว่าหลักกรรมนั่นเอง หลักกรรมก็คือจุดนี้คือการที่มุ่งหวังผลสำเร็จด้วยการลงมือทำไม่ใช่ว่า หวังอ้อนวอนนอนรอคอยโชค อันนี้เป็นทัศนคติที่ตรงกันข้าม ทีนี้คนที่มีเจตคติแบบนี้ว่ามุ่งหวังผลสำเร็จด้วยการกระทำด้วยความเพียรพยายามแล้ว เขาจะ มี ความนับถือในเทพเจ้าหรืออะไรก็ตาม ตอนนี้จะไม่สู้เป็นปัญหา เพราะสิ่งนั้นจะยังให้ไม่ได้คำตอบ แม้วิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่ได้คำตอบเรื่องนี้ชัดเจน ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ก็ได้แต่เป็นอยู่ด้วยความเชื่อ แม้วิทยาศาสตร์จะพูดถึงเรื่องเทพเจ้าเทวดาก็พูดด้วยความเชื่อเช่นเดียวกัน ว่าเชื่อหรือว่ามีหรือเชื่อว่าไม่มี คือเป็นสิ่งที่ยังต้องพิสูจน์กันอยู่ นี้ในขณะนี้ถ้าไม่ให้เจตคติที่ถูกต้อง มนุษย์จะไม่รู้จักดำเนินชีวิต ก็จะมีมนุษย์อยู่สองพวก ก็คือว่าหนึ่งพวกที่ว่าปฏิเสธเลย และก็อีกพวกหนึ่งก็คือว่าก็หวังผลจาก สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจดลบันดาลหรือเทพเจ้าเหล่านั้นต่อไป มีสองพวก แล้วก็มนุษย์ก็จะมีอยู่ ในกระบวนการวิทยาศาสตร์ก็จะนึกว่าจะต้องพิสูจน์ว่ามีหรือไม่มี แล้วมนุษย์ก็จะพูดกันถึงเรื่องเทพเจ้าเทวดามีหรือไม่มี แต่ถ้าเป็นเจตคติแบบพุทธแล้ว เรื่องมีหรือไม่มีจะตัดไปได้ทันที เพราะว่าเทวดาจะมีหรือไม่มีก็จะไม่กระทบกระเทือนต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพราะมนุษย์ถือหลักอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการเป็นผลสำเร็จจะต้องให้เกิดขึ้นด้วยการลงมือกระทำ เพราะนั้นเราไม่หวังการช่วยเหลือ จากเทพเจ้า แม้จะเทวดามีจริง ชาวพุทธก็ไม่ได้หวังให้เทวดามาต้องช่วยดลบันดาลให้ เพราะชาวพุทธก็จะมองว่าเทวดาก็เป็นสัตว์โลกร่วมกับเรา เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมสังสารวัฏ เราอาจจะอยู่กัน แล้ว พุทธศาสนาก็จะให้วางเจตคติด้วยว่าให้มีความรู้สึกที่ประกอบด้วยเมตตาและไมตรีธรรมต่อกัน หากว่าเทวดามีจริง เราก็มีเมตตาต่อเทวดา มีไมตรีต่อเทวดา มีความเคารพนับถือไม่ดูถูกดูหมิ่น แต่แม้จะ มีจริง เราก็ไม่ได้ไปหวังผล อ้อนวอนจากเทวดา เราไม่หวังให้เทวดามาดลบันดาลอะไรให้เรา เพราะฉะนั้นเทวดาจะมีหรือไม่มี ก็จะไม่กระทบกระเทือนต่อการดำเนินชีวิตแบบพระพุทธศาสนา อันนี้คือคำตอบแบบเจตคติแบบพุทธ ซึ่งในขณะนี้มีสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ แต่ว่าถ้าถือเจตคติแบบพุทธแล้ว เราจะมีคำตอบในการดำเนินชีวิตตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องไปพะวงกับคำตอบที่ว่ามีหรือไม่มีนั้น เทวดาจะมีหรือเทวดาจะไม่มีชาวพุทธก็ยังปฏิบัติดำเนินชีวิตของตนไปตามปกติ คือทำความเพียรพยายามในการกระทำของตนเอง เพื่อจะสร้างผลสำเร็จที่ประสงค์ให้เกิดขึ้น อันนี้คือเจตคติแบบพุทธซึ่งนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต นี้เป็นแง่ที่หนึ่งที่อาตมาขอนำมาพูดในที่นี้ก็ขอให้พิจารณาเรื่องนี้ให้จริงจังว่า เดี๋ยวนี้แม้แต่การพูดเรื่องเทวดาเป็นต้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่ออะไรก็ไม่ได้พูดด้วยเจตคติแบบพุทธหรือวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องมัวเถียงกันอยู่ว่าเทวดามีหรือไม่มีถ้ามีก็ต้องอ้อนวอนอะไรไปเลยซึ่งที่จริงนั้นจะมีหรือไม่มีชาวพุทธก็ไม่ต้องอ้อนวอนอยู่แล้ว ฉะนั้นเหมือนอย่างกับเสือกับช้างอยู่ในป่าก็อยู่กับเราก็เป็นมิตรกันเราก็พยายามไม่เบียดเบียนเขาแต่ก็พยายามอยู่ในโลกอย่างเพื่อนร่วมโลก นี่ก็คือลักษณะที่พูดจากเจตคติแบบวิทยาศาสตร์มาสู่เจตคติแบบพุทธศาสตร์แม้แต่พูดเรื่องเจตคติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็กินเวลาไปมากมายแล้วเพราะนั้นอีกสองหัวข้อก็คงไม่มีโอกาสได้พูดแต่ก็จะขอพูดหัวข้อไว้สั้นๆนิดหน่อยในที่นี้ ข้อต่อไปก็คือเรื่อง คิดเป็นพูดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น ในปัจจุบันนี้วงการศึกษาเราพูดกันมากถึงการคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ปัจจุบันนี้เราก้าวเข้าสู่ยุคข่าวสารข้อมูล แม้ว่าเมืองไทยเรานี้จะยังห่างไกลคือเรายังคงไม่เข้าสู่ยุคข่าวสารข้อมูลได้จริงเพราะเรายังปรารถนาจะเป็นนิกจะเป็นแค่ประเทศวิทยาศาสตร์เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ โดยซ้ำไปอุตสาหกรรมใหม่นี้ก็ต้องเป็นเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีในด้านจักรกลเป็นสำคัญอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมาสนับสนุนการผลิตด้วยจักรกลในด้านอุตสาหกรรมนี้ ในการที่ เรายังไม่เข้าถึงยุคข่าวสารข้อมูลแต่ยังไงก็ตามข่าวสารข้อมูลและความเจริญในยุคนี้ได้มีอิทธิพลมีผลต่อเรามาก ความเจริญในยุคข่าวสารข้อมูลนี้มันจะทำให้การผลิตหรือการทำเนี่ยมีความสำคัญน้อยลง มนุษย์ในยุคนี้นั้นบางทีไม่ต้องไปลงมือทำแต่ใช้วิธีใช้สื่อสารเป็น นะใช้วิธีสั่งการเอาก็ทำให้เกิดการผลิตตามที่ประสงค์ได้ แต่สิ่งที่มีความสำคัญเพิ่มขึ้นในยุคข่าวสารข้อมูลก็คือการสื่อสาร การสื่อสารนี้มนุษย์จะต้องรู้จักสื่อสารให้เป็นด้วยผู้ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างดีในยุคนี้จะต้องสื่อสารเป็นภาษาเก่าของเราก็คือพูดเป็นการที่พูดเป็นนี้ไม่ใช่หมายความจะพูดอย่างเดียวแต่หมายถึงการต้องรู้เข้าใจเช่นรู้เข้าใจข่าวสารฟังเป็นนะ สิ่งที่เขาเขียนมาบอกมาพูดมา ข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆที่เข้ามาเรารู้จักรวบรวมเป็นเรารู้จักที่จะจัดสรรเลือกคัดวินิจฉัยแล้วนำมาถ่ายทอดเป็นการสื่อสารเป็นจะมีความสำคัญมากในยุคต่อไปเพราะฉะนั้นคำเก่าที่ว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีนี้อาจจะกลับมาอีกเพราะนั้นพูดเป็นนี้ก็น่าจะกลับเข้ามาอยู่ใน คติของการศึกษาด้วยก็คืออาจจะบอกว่าคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นหรืออาจจะบอกว่าคิดเป็นสื่อสารเป็น ทำเป็นและแก้ปัญหาเป็นถ้าสื่อสารเป็นนี่เป็นภาษาสมัยใหม่ความจริงก็มาจากพูดเป็นนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งในขณะที่เราจะต้องก้าวให้ทันกับความเจริญในโลกปัจจุบันนี้ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ก้าวให้ทันเท่านั้นเมืองไทยถ้าจะให้เจริญจริงเราจะไปคิดแต่เพียงก้าวให้ทันเราจะต้องคิดในแง่ก้าวไปเป็นผู้นำด้วย เมืองไทยนี่มีเจตคติลักษณะจิตใจในแง่เป็นผู้ตามและผู้รับจนเคยตัว ปัจจุบันนี้เราไม่รู้ตัวเลยว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นไปลักษณะของผู้ตามและผู้รับแม้แต่มองเรื่องวิทยาศาสตร์มองเทคโนโลยีก็มองในทัศนคติเจตคติแบบผู้ตามและผู้รับเป็นแบบ unconscious ไม่รู้ตัวเลยเป็นไปโดย จิตไร้สำนึกมันให้เป็นไป โดยจนกระทั่งลืมไปว่าที่จริงนั้นเราจะต้องเป็นผู้นำและเป็นผู้ให้ด้วย ถ้าหากเราจะสร้างความเจริญที่แท้จริงแล้วเราจะต้องสร้างลักษณะจิตใจขึ้นมาใหม่ให้เป็นผู้นำและผู้ให้ ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างนี้เท่านั้นที่จะสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่พัฒนาได้จริงจังและก้าวไปสู่สังคมของอารยประเทศที่มีความเจริญอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไว้แต่เป็นหัวข้อก็คือเรื่องแนวคิดแบบองค์รวม อันนี้จะขอพูดให้สั้นนิดเดียวก็คือว่า อันนี้ที่จริงมันก็มาจากเรื่องแรกนั่นเองคือเจตคติแบบวิทยาศาสตร์อันนี้มันพันกันหมดทั้งสามหัวข้อแต่ในเวลานี้ไม่มีโอกาสที่จะไปลงข้อสรุปให้เห็นว่าสามหัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ยมันโยงเป็นเรื่องเดียวกันอย่างไร มนุษย์นั้นที่พัฒนาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานั้น มีความคิดอย่างหนึ่งว่า มีมนุษย์เนี่ยจะต้องพิชิตธรรมชาติ นะเราจะต้องเอาชนะธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาตินี้เหมือนมา ทำให้เราเนี่ยมีความติดขัดนะทำให้เกิดภัยอันตรายเราไม่สามารถจะหาความสุขได้เต็มที่เราจะต้องบังคับควบคุมธรรมชาติจัดสรรธรรมชาติได้ ให้เป็นไปตามที่ประสงค์ให้ธรรมชาติมารับใช้สนองความต้องการของเราแล้วเราก็ พยายามพิชิตธรรมชาติเราก็สร้างความเจริญแม้แต่ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นมา อันนี้เป็นแนวความคิดที่เป็นมาแต่เดิม ซึ่งแนวความคิดนี้มาจากพื้นฐานของการมองโลกการมองสิ่งทั้งหลาย มนุษย์ในยุคที่คิดจะเอาชนะธรรมชาตินั้นมองอะไรอย่างไร คือในโลกนี้มีสิ่งต่างๆแตกต่างหลากหลายกันสิ่งต่างๆที่หลากหลายแตกต่างหลากหลายต่างพวกต่างประเภทนี้มนุษย์มองอย่างไร ทัศนคติที่นำไปสู่การพิชิตธรรมชาตินั้นมองความแตกต่างหลากหลายว่าเป็นความขัดแย้ง ดังนั้นมนุษย์กับธรรมชาติเป็นต้นก็แตกต่างกันนะมันจะช่วงชิงผลประโยชน์กันถ้าธรรมชาติชนะเราแย่ถ้าเราชนะธรรมชาติแล้วเราก็สบายเพราะนั้นนำไปสู่การ แข่งขันช่วงชิงแย่งผลประโยชน์แม้แต่ในระหว่างมนุษย์เพราะเรามองความแตกต่างหลากหลายว่าคือความขัดแย้ง ตอนนี้ ทัศนะนี้ซึ่งนำไปสู่การพิชิตธรรมชาตินั้นได้ทำให้เกิดโทษเกิดภัยอันตรายขึ้นมาจากการที่ธรรมชาติกับมนุษย์เป็นศัตรูกันแล้วก็อันตรายก็เกิดขึ้นแต่แก่ตัวมนุษย์เอง ตอนนี้กำลังต้องหันไปสู่แนวความคิดอีกอย่างหนึ่งคือการมองว่าความแตกต่างหลากหลายนั้นคือความ เป็นส่วนเสริมเติมเต็มให้แก่กัน ขอให้มองดูมันก็มองได้ทั้งสองอย่าง มองอีกอย่างหนึ่งความแตกต่างหลากหลายคือการเป็นส่วนเสริมเติมเต็มให้แก่กันเมื่อมองอย่างนี้แล้วแทนที่จะนำไปสู่การแข่งขันช่วงชิงก็นำไปสู่การประสานกลมกลืนการที่ต้องรู้จักจัดสรรสิ่งต่างให้มาประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันและผลดีจึงจะเกิดขึ้นแก่ชีวิตมนุษย์ การศึกษาจะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสำคัญเพราะการศึกษานั้นเป็นการพัฒนามนุษย์เริ่มตั้งแต่พัฒนาสติปัญญาพัฒนาเจตคติพื้นฐานนี้เป็นต้นไป ยุคที่ผ่านมามนุษย์ได้รับผลร้ายจากเจตคติที่มองความแตกต่างหลากหลายเป็นความขัดแย้งต่อไปนี้เราก็จะพัฒนาใหม่โดยมองความแตกต่างหลากหลายเป็นการมีส่วนเสริมเติมเต็มให้แก่กันซึ่งนำไปสู่ทัศนะแบบประสานกลมกลืน การที่ เราจะให้การศึกษามนุษย์นี้ เราก็มองเห็นความจริงที่ว่าในธรรมชาติหรือในสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้นแม้แต่ชีวิตมนุษย์เองกับสิ่งแวดล้อมนั้น มันมีความแตกต่างหลากหลายอยู่ทั่วไปมันมีทั้งความขัดแย้งและความประสานกลมกลืนถ้าหากว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทั้งหลายไม่เป็นไปด้วยดีแล้วความแตกต่างนั้นจะทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ถ้าหากว่าเราจัดให้ดีแล้วความแตกต่างนั้นมาเป็นส่วนประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสริมเติมเต็มกันก็เกิดประโยชน์นั้นการศึกษาก็คือการที่พัฒนามนุษย์ให้เป็นผู้มีความสามารถ ในการที่จะ ทำให้เกิดความประสานกลมกลืนทำให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืน แทนที่มันจะกลายเป็นความขัดแย้งและเกิดโทษเราก็จัดสรรให้มันประสานกลมกลืนเป็นประโยชน์เสีย เพราะนั้นความหมายของการศึกษาในยุคนี้จะเน้นคือจะไม่พูดว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนสมมติว่าจะให้ความหมายของการศึกษาเป็นการพัฒนา เราจะไม่พูดห้วนๆด้วนๆว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนแต่เราจะพูดว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนให้มีความสามารถ ที่จะ ทำให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืน เมื่อความประสานกลมกลืนเป็นไปได้ดีแล้วทุกอย่างได้สัดได้ส่วนเกิดภาวะที่เรียกว่าดุลยภาพ แล้วก็เป็นไปได้ดีชีวิตมนุษย์ก็เป็นปกติสุขด้วยเพราะฉะนั้นในยุคนี้เขาจะเน้นความคิดแบบดุลยภาพสมดุล balance แล้วก็ความคิดแบบองค์รวมมีความคิดเรื่อง holistic view พัฒนาขึ้นมา อันนี้ก็เป็นแนวความคิดที่เราจะได้ยินว่าในยุคไม่นานมานี้จะพูดกันมากถึงคำว่าครบวงจร ในวงการทำงานต่างๆบอกว่าทำอะไรต้องทำให้ครบวงจรต้องพูดกันเกลือไม่กี่ปีนี้เองอันนี้เป็นแนวความคิดในเข้าในแนวที่เรียกว่าทัศนะแบบองค์รวมซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ความคิดแบบบูรณาการก็อยู่ในแนวนี้ขณะนี้แนวคิดนี้กำลังเกิดกำลังฟุ้งขึ้นมาแต่ว่าเราจะต้องจับให้ถูกแต่พื้นฐานของมันก็คือการมองความแตกต่างหลากหลาย ไม่ใช่เป็นความขัดแย้งแต่ว่า มันเป็นไปได้คือความแตกต่างหลากหลายนั้นเป็นไปได้ทั้งทางขัดแย้งและกลมกลืน ถ้ามันไม่อยู่ในภาวะดุลยภาพมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งและก็ทำให้เกิดผลเสียเพราะฉะนั้นมนุษย์ มีการศึกษาเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้สามารถที่จะมาจัดสรรให้องค์ประกอบต่างๆนี้มันเข้ามา สัมพันธ์กันอย่างประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันโดยมีดุลยภาพและผลดีก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้นมนุษย์ในยุคนี้จะทำการพัฒนาไม่ใช่พัฒนาเฉยๆแต่การพัฒนาไปอย่างให้เกิดความประสานกลมกลืนด้วยเช่นให้มนุษย์สามารถประสานกลมกลืนกับธรรมชาติเป็นต้นการพัฒนาได้สร้างความเจริญได้เป็นความเก่งกาจอย่างหนึ่งแล้วแต่ต่อไปนี้ถือว่าไม่พอ การพัฒนาที่จะให้ประสานกลมกลืนได้ด้วยนั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่า มากมาย ยุคที่แล้วมาเราสามารถพัฒนาได้มากมายแต่มันไม่ประสานกลมกลืนต่อไปนี้ทำไงจะทั้งพัฒนาด้วยแล้วให้เป็นไปอย่างประสานกลมกลืนด้วยเป็นสิ่งที่ต้องการและท้าทายสติปัญญาของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนั้นความสำเร็จของการศึกษาก็คือการช่วยให้มนุษย์พัฒนาตนเองที่จริงการศึกษาไม่ใช่ตัว เราไม่พูดว่าเราไปให้การศึกษาคือไปพัฒนาคนแต่เราไปช่วยให้คนเขาพัฒนาตัวเอง การศึกษาคือการช่วยให้คนได้พัฒนาตนเองให้มีความสามารถในการที่จะทำให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันและอันนี้ก็จะนำไปสู่ความพัฒนาที่ถูกต้องความเจริญงอกงามที่ถูกต้องซึ่งในการพัฒนาอย่างนี้เราจะนำเจตคติทางวิทยาศาสตร์และเจตคติแบบพุทธมาใช้ให้เป็นประโยชน์ซึ่งในเจตคตินั้นก็จะมีลักษณะสำคัญอันหนึ่งก็คือการคิดเป็นสื่อสารเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น วันนี้ก็ ไม่มีโอกาสที่จะอธิบายในหัวข้อสองข้อหลังได้มากมายก็จะขอยุติเพียงเท่านี้ก็เกินเวลาของที่ประชุมไปมากมายที่ประชุมนั้นกำหนดการจะมีการนั่งสมาธิเดินจงกรมด้วยซ้ำแต่อาตมาภาพคิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่า ผู้ที่มาแสดงธรรมเทศนาหรือปาฐกถานี้ได้พูดเกินเวลาของที่ประชุมแล้วก็กินเวลาของสมาธิและจงกรมไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะพิจารณาอย่างไรก็สุดแต่จะเห็นสมควรก็ถือว่าสมาธิและจงกรมก็อาจจะให้รวมอยู่ในนี้ไปเลยคือทำใจเป็นสมาธิในการฟังพระธรรมเทศนาเพราะถ้าหากว่าทำใจเป็นสมาธิแน่วแน่ในสิ่งที่ฟังได้ก็เจริญธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้ว วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งในการที่ท่านอธิบดีกรมสามัญศึกษาท่านได้มีความดำริอันเป็นกุศล ได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มาอยู่ในที่ประชุมนี้เริ่มตั้งแต่อากาศยังเย็นสบายสดชื่นผ่องใส แต่บัดนี้แดดพระอาทิตย์ก็ขึ้นกล้าแจ่มจ้าแล้วทำให้ที่ประชุมชักจะไม่ค่อยสบายเพราะฉะนั้นอย่างน้อยว่ากายชักจะไม่สบายก็ขอให้ใจสบายไว้ก่อนอาตมาภาพก็ขอ ให้ความตั้งใจดีเป็นกุศลนี้มีไมตรีธรรมมีเมตตาจิตต่อกันนี้เป็นความชุ่มฉ่ำเย็นอยู่ภายในที่รองรับที่ทำให้มีความเย็นอยู่เสมอตลอดเวลาแล้วก็ขออารัธนาคุณพระรัตนตรัยมาอวยพรแด่ท่านทั้งหลายในขณะที่เรามานั่งประชุมในที่นี้อันเป็นที่เรียกว่าพุทธมณฑล หน้าองค์พระประธานซึ่งเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาอวยพรแก่ท่านทั้งหลายขอทุกท่านจงได้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พรั่งพร้อมด้วย กำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาในการที่จะ ดำเนินชีวิตในการประกอบกิจอาชีพการงานให้บรรลุความสำเร็จความก้าวหน้าความรุ่งเรืองงอกงามและจงมีความร่มเย็นในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลเป็นนิจโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอ แสดงพระธรรมเทศนาเกินกว่าเวลาแล้วขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจจังมุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง